เกิดเรื่องจิตหลายครั้งหลายหนแหละบางคนยังไม่รู้จิตของตนจิตคืออะไรไม่รู้เรื่องของจิตใจคืออะไรก็ไม่รู้เรื่องแล้วเกิดมาด้วยกันจิตนีน่แหละมาเกิดทีแรกจิตปฏิสนธิ จิตมาตั้งปฏิสนธิที่แรกก็จิตนั่นแหละมาเกิดเรายังค่อยใหญ่มาเป็นคู่เป็นคนเป็นตนเป็นตัวมาจน่านนี้ก็อยู่กับจิตแต่ไม่รู้เรื่องของจิตเหมืนอนยากที่จะรู้เรื่องของจิตเห็นแต่อาการของจิต อาการมันคิดมันนึกมันส่งมันสายมันโกรธมันโลภมันหลงเห็นแต่เงามันตัวจริงอะไรเห็นเลยซึ่งมัเป็นการยากลำบากจยู่ซึ่งจะเอามาจับออกเอาตัวมาตั้งให้ปลากดตือต่อหนามันก็ยากเพราะไม่มีตัว <c oughs> จะจับให้ดูเมื่อก็ตัวแมลงต่างมันไม่ได้สิลนะทำอนะไรเราได้แต่พูดให้กันฟังก,ก็เหมือนกับคำพูดเนะัีนแห่ะว่าจิตบอกว่าใจคำว่าจิตว่า,ใจ,วา,จวาใจนะั้นก็คคำพูดแต่ตัวพูดนั้นไปอยู่ไหนก็นไมสาบคำว่าจิตว่าใจนะั้นะไ่ทราบไปอยู่ไหน เป็นแต่ลมพ่นออกมาให้ปากฏเสียง <c oughs> อธิบายให้ฟังว่าถ้าหากอยากจะรู้ใจให้กั้นลมหายใจยังไงก็พูดอยู่แล้วว่าใจว่าใจพรอกรั้นลมเท่านั้นแหละไม่มีอะไรเลยคำว่ามันไม่มีนั่นแหะ มันปรากฏมีตัวอยูนะ่มันยังมีอยู่นะคําว่าไม่มีมันยังปรากฏก็มีอยู่นะมันพูดว่ามีแล้วนะพูดที่มันปรากฏร,รู้สึกว่ามีเยอะนะอันนั้นตัวใจนั่นได้คิดนันได้ไปรู้สึกอะไรเลยมันอยู่เฉยของมันอันนั้นเป็นตัวใจตัวจิต คือผู้คิดผู้นึกขนะออกออจากนั้นละออกจากคนนั้นละมันคิดมันนึกมันปรงุงมันแต่งมันจดจำนั้นมีอะไรต่างสารพัทุกอย่างกันท่าไมนไม่มีใจมันก็ไม่มีอาการมากมายเราคนเราที่ง่าก,ก็ไปเขาพรามันมีใจนะั่นแหละจึงหลงตัวลืมตัวเสีย มันถ้าหากมันมีจิตนี่ะมันจึงลืมตัวหลงตัวเสียถ้าถ้ามีใจอันเดียวดายวไม่ลืมตัวเลยอยู่นิ่งคนเดียวไม่มีอะไรมากมายที่ท่านแสดงถึงเรื่องจิตเจตสิกลูกที่ผ่านท่านอธิบายในธรรมอธิธรรมมีสี่อย่าง จิตเจตสิกรูปนิพพานแต่ท่านไม่พูดถึงเรื่องใจคือว่าจิตอันใดใจอันนั้นใจอันใดจิตอันนั้นท่านก็พูดหรื่หรอกในทีน่นี้ท่านไม่พูดถึงเรื่องใจพูดถึงเรื่องจิตเรื่องเจตสิกถึงเรื่องลูกทั้งเรื่องเรื่องนิพพานทางมันมีลูก มันก็ไม่จาบจะทำอะไรนิปฐานก็ทำไม่ได้ถ้ามันมีลูกทังมีจิตอัตเนเจได้จิตเครื่อนเป็นเครื่องสนับสนุนจิตอย่างมารลาโกรธอย่างเงี้ยถ้าไม่มีความโกรธมันมีได้จิตได้เฉยมันโกรธมันไม่รุนไม่แรงมันสนับสนุนความโกรธน่นนะอันนี้นนจเจไดจิต ความโกรธความเครียดแค้นอะไรต่างๆจนกระทางพญบาดอาพาธนั้นนั้นเป็นเจตสิกษษษบุญกุศลนั้นตางมันเกิดเึ้นเพราะเจตสิกษษษสนับสนุนถ้าหามันมีเครื่องสนับสนุนมันก็ไหมไม่แรงลวพมาเปรียบมันก็ ท่านในสมัยใหม่เขาพูดว่าพลังของใจนั่นเองเนี่ยพลังของใจพเจิตรสิก <c> ิ <oughs> จิตสิกเนี่ยวุ่นวี่วุ่นวายสารพไปทุกอย่างปรุงแต่งนั่นนี่อะไรคิดในปรุงแต่งหลายเรื่องหลายอย่างกิดลืมตัวเลยไม่ไม่หยุดไม่ยั้งไม่เข้าถึงใจสา้ที เห็นแล้วเขาตางหากอยากจะรู้ถึงเรื่องใจทําอย่างอาตมาพูดอันเนี้ยกั้นลมหายใจเหมือนกันทุกคนน่ะแหละมีมั้งตัวใจแท่งก็มีมื้นนันรัานลมเท่านั้นนะหมดเลยหยุดหนึ่งหมดทุกสิ่งทุกอย่างแต่มันอยู่ในชั่วขณะที่เรากั้นลมหายใจ <c oughs> ใจในที่นี้จิตหรือใจในที่นี้นั้นอธิบายทั้งเรื่องทั้งเรื่องใจคือของเป็นกลางกลางท่านว่าจิตอันใดใจอันนั้นใจในใจิตอันนั้นแต่มท่านพูดเป็นสองอย่างมันต้องแปลกกันอยู่ลักษณะอาการแปตกต่างนะแตกวยเหตุนี้แหละ หน่วยการทดสอบทดลองรู้ว่ามันเป็นยังไงใจแท,ท้กลั้นลมายใจเท่านั้นเงียบหายเลยแต่รู้สึกอยู่ของมันคือของกลางของที่เป็นกลางทุกสิ่งทุกอย่างไม่เอียงเอียงท้งโน้นท้งน,น,งนี้ไม่ดีไม่ชัว่วไม่หยาบไม่ละเอียดอันนั้นเรียกว่าใจใจคือตัวกลาง ที่เข้ามาทําอกทํากลางอกนี่แหละที่ว่าเขาใจเคนอยู่ไหนล่ะนี่ชี้สมาทํากลางอกตรงกลางนั่นแหละใจแต่แท้ที่จริงหาได้อยู่ันาไหนอยู่ทั่วไปหมดที่ปลายมือปลายเท้าที่ปลายผมก็มีใจนั่นแหละไปอยู่จนเจ็บปวดนนนี่อะไรต่างๆสภาพทุกอย่างมันจะหาเจ็บตรงนนะ่ะ ที่ตรงนั้นเน่ะที่ปลายเท้าปลายมือคุณที่ศีรษะมันก็ไปเจียดตรงนั้นน่ะมันวิ่งไปตามมันนั้นแหะแม่ที่ต้นไม้เราเอาใจไปไปใส่ต้นไม้หน่อยมันก็ยงอยู่ในใจพวกพลังมันข้ามขัดจันก็เท่าต้นไม้สั่นสะเทือนนู่นเ มันใจของเราก็อยู át, ่แต่เราไม่ฮัดอย่างนั้นเราเราฮัดดูเฉยๆนี่แหละดูให้มันเห็นใจของจริงคอตัวใจเดิมไม่แท้ที่เฉยๆนี่แหละนั่นเรียกว่าใจส่วนจิตเป็นคิดในสรรพชตทุกอย่างมันมีขอบเขตยด้นนั้นในจิตจิตแปลว่าผูกคิดผู้นึก ม่ทางรราสามารถที่ว่ามโนุูพังขมาธรรมาทำทัท้งหลายในใจถึงก่อนมโนเศษถามมโนโมายาใจเรื่องของประเสริฐสำเร็จแล้วโดยใจมนัสสาเจประสนเนนะภพาสติวะคารุติวาแม้จะพูดจะจ่าสารพัดทุกอย่างก็ต้องใจ้นเรเป็นคดถึงก่อน แต่ยังเคยพูดตรงจ่าได้่านพูดเหมือนกันเรื่องใจกานพูดเรื่องจิตก็มีจิตต่งภัพสรงังอาคันทุเเสียเรเส้จิตเป็นของผ่องใสสะอาด,ดตลอดเวลาอาคันตุกาจิรเรตัางหาดอกนั่นที่มันเศร้าหมอง จิตที่ของเราสร้างหมอทุกการทุกการกิเลสคือกิเลสจอดมาแล้วนี่แต่จิตนั่นแหละไปนึกไปนึกไปจิตไปสุงไปแต่งแต่จิตนั่นแหละไปชวนเอากิเลสมาอันนั้นเพิ่งเรียกว่าจิตถ้าหาดว่า าาจิตต่งพระสังฆทานจิตนี่ไม่คองใส่ตลอดเวลาเราทําความสะอาดไม่ได้เราสิตทุกคนทาความสะอาดไม่ได้ทนะั้งนั้นของไม่สะอาดจะไปทายัางไงมันมันมันะอาดมันสบายสะอาดได้ธรรมชาติมันของทุกปกแล้วไม่สะอาดได้เลยอย่างที่เป็นแร่เหล็ก ก็ดีหรือเป็นแร่ทองคำอะไรแร่ทองก็ดีที่มันตกอยู่ในดินนั้นมันไม่ทันสะอาดที่จะทำามันก็ไม่สะอาดต่อเมื่อมันมหลอมมาหลอมถ้ามันเป็นก้อนมันกลุ่มแล้วยังค่อยสะอาดเพชรนินจินดาที่ตกอยู่ใน,นยึดเป็นเป็นดินมันใสสะอาดอยู่แต่เดิมมาแล้วมันมัวหมองก็เพียงว่าอาคารทุกอางกิเลส เราขัดอนนั้นออกไปแล้วจะได้ไงนั้นออกไปแล้วันของอาคารตุกกายกิเลสมันออกไปหมดแล้วมันก็ใสแจ๋วตามเดิมของใสกันเดงคกันกิเลสเศร้าหมองในจิตนั่นก็คือว่ามันอมาอาคารถุกกายกิเลสในหัวเศร้าหมองเขาเป็นของฟองใสท่านยังํามในอาจได้ ที่เราหัดนี่หัดทำกิเลสให้มันหมดท่าน่ะทำกิเลสให้มหมดมันสิน้นเรื่องเราทำเพื่อขัดเกลาเพชรนนั่นแหละเพื่อมันใจสะอาดคืนตามสภาพเดิมนี่ว่าให้พากันงเข้าใจทั้งเรื่องใจเรื่องจิตเี่ ทำกองเพียนพอนามาถาเท่าไรเท่าไรก็ไม่รู้จักเรื่องจิตเรื่องใจไม่รู้จักเรื่องจิตเรื่องใจก้งไม่สาไปชำระตรงไหนของสะอาดไม่รู้จักอะไรเป็นของใสสะอาดคือคือใจนั่นเองเป็นของใสสะอาดเหมือนกับเพชรนั่นเองเรามาขัดเทชรนั่นนะมันใสสะอาดมากินอะไรใหมันใสสะอาดมันก็ผ่องใสขึ้นมาแล้วสิ เราู้จักเผ็ดถ้ารอยากใ็่จะตเปดเอาไหนมาทมําความใจสะอาดอาคารท <c oughs> ุกขสเเรศมันมีหลายอย่างเรื่องความโลภความโปรดความหลงส่วนคิ้ส่วนที่มันหนานแานา่น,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 น่คือมันห้มหอ่อเลยปกปิดนิด ที่จริงมันโกรธค้องโกรธนะหนาแน่นทึบอยู่ในตัวเลยจนกระทั่งมาเห็นตัวเม่อโกรธธอไม่รู้สึกตัวแล้วยายาเนี่ย,ย,ยก็ไม่รู้สึกตัวในเศร้าเราโกรธนี่เด็หน้าบึง้งหน้าเบี้ยวเห็นอาการภายนอกหน้ายักหนามานเห็นอาการภายนอกเท่านั้น เห็นถึงภายนอกเนี่ยมีอยาอใจได้มันไม่ทราบว่าอยู่ไหนกันขุนมัวคุดอ้คิดขุนมัวเศร้าหมองมันนั้นตลอดเวลาต่อเมื่อไรนั้นหายจากโกรธแล้วค่อยใสสะอาดจะมารู้ตัวแล้วครับคนไม่รู้ตัวมันก็ย,ยากเหมือนกัน นัตากเลยทำยังไงคนเราถ้าหางไ่รู้ตัวซ้อนเท่าไรกไรไร็ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจสอนทเธอสอนเท่าไรก็สนอสนมาเลยไม่เข้าใจโบราณเท่ว่าหนามันหนามันกิเลสหนาไม่ใช่หนาเลยกิเลสมันหนา ถ้าหากผ่องใสสะอาดแล้วพูดนิดหน่อยก็เข้าใจพรรู้เรื่องได้เครื่องคอยมันคอยรับอยู่พวกสะอาดมันคอยรับธรรมะสะอาดมันคอยรับอยู่เสมอเสมอพอพูดนิดีหน่อยก็เลยรับได้ทันท่าหามันหนาทึบอยู่นั้นแทนที่จะเข้าใจไอ้นี่มันเข้าเพื่อนไม่ได้ มาหมู่เพื่อนเขาไม่ชอบเขาื่นขนของมีอะไรดอกมีผ้าผ่นอนสำหรับซุดสองตัวแล้วก็ป,ป้ายอยู่เลยเปิดหนีเลยกลางค่ำเมือคืนป้ายนี้ก็หน,นีปน้หนีไม่ในสกาไก็ไปนอนอยู่นั่นน่ะนอกบ้านนั่นน่ะนอนไหมันก็นอนหรอกมันขนป่าบนบึงมันถ้าบอกคันท่ามันไม่หนีเพรนั่นมันเห็นได้ง่าย ถ้าหากคนเราได้อย่างนั้นจะดีมากคือเรยกเป็นการทรมานตัวเป็นคนการทรมานอยู่ในตัวเมื่อขอให้พิจารณาตัวเองถอะทุกคนนะใครๆก็ถ้าหากเห็นตัวรู้ตัวอย่างนี้แล้วตลอดเวลานั่นเลยค่อยดีขึ้นมา ฝึกหัดปฏิบัติทุกสิ่งทุกประการฝึกหัดดัดก,กายวาจาใจก็หัดของพวกนี้ห่ะมันเข้าหมู่เข้าคณะอะไรนี่แหละ,ระ,ละเราให้ให้กำหนดพิจารณาถึงเรื่องใจนี่แหละให้เข้าใจเรื่องใจซะก่อนใจมันมีอาการแตกต่างอะไรให้มันรู้เรื่องของใจ จิตมันไออาการของจิตมันมีอาการแตกต่างอะไรใหรู้เรื่องของมันจิตและใจนี่เปรียบเหมือนกับน,น้ำธรรมดาน้ำไหลเอื่อยอย่างนั้นตลอดเวล,ลาเวลาทั้งแร้งทั้งฝนและมันแตกออกเป็นอีกเป็นย่อยเป็นคลื่นเป็นละลอก มันเป็นในขึ้นเป็นในลอกแล้วมันก็บุญเเหมือนมันก็ขึ้นมาเป็ดก้อนเป็นโม่ขึ้นมาแล้วก็แตกฟุ้งไปเป็นขึ้นกับน้ำอะไรเป็นขึ้นเป็นก้อนกับน้ำอะไรเป็นก้อนเป็นฟองกับน้ำอะไรเป็นก้อนมันแล้วก็แตกไปสลายไปตามมันนะ แต่เขาเรียกว่าก้อนว่าขึ้นว่าเกิดอะไรว่าฟองว่าอะไรต่างๆมันเกิดอย่างไรมันแต่น้ำมัน,น,ะะน,มนอะไรเขาเขาเรียกเรียกต่างๆกันไปอีกใจก็คือน,น้าอาการที่เป็นขึ้นเป็นฟองฝอยเลยหรือว่าเป็นนรอ,อกอะไรต่างๆคือจิต นั่นมันมันอันเดียวกันนะเนี่แห้งเรียกสองอย่างเห็นนั้นจริงว่ามันมีอาการแตกต่างกันท่านจึงเรียกถ้าไม่แตกไม่ต่างท่านไม่เรียกหรอกท่านนี้เราอยากจะรู้ให้เห็นตัวใจซะก่อนอยากจะรู้จิตให้เห็นตัวใจซะก่อนของที่มันเฉยเฉยซะก่อนนั่นแหละตัวใจ ให้มันเป็นคลื่นเป็นนันอ,อกเป็นฟองเป็นก้อนะอะไรต่างๆเกิดขึ้นมาเกิดมาจากเห็นง่ายอะค่ะนี่พูดง่ายนะคะนี่ท่ันเมื่อเราเห็นอาการของจิตใจต่างๆแล้วล้วปล่อยวางเรื่องนันไม่ปล่อยมันก็ปล่อยอย่างเราไม่วางมันก็วางอย่างเรามันเป็นเรื่องเกิดดับเกิดดับ เป็นจริงสารพัดมันเป็นสารพัดทุกสิ่งทุกอย่างแต่มันเกิดจากมันเิดน้ำเมยตามเลยเราก็จะไม่ไปยึดต่อเราทำไม่ส่งคือจิตไม่ส่งตามเข้าหาตัวใจตามไปหรือหาว่ามันไม่เข้าหาเราก็จำน้อเข้ามาหาตัวใจให้อยู่นิ่งเฉยอ,อยู่แค่ปะ นี่แหละความสุขของเราที่จะได้รับเกิดจากสมาธิภาวนาถ้ามีการสงบมีการอยู่นิ่งทำความเพียนภาวนาไม่มีประโยชน์อะไรเราเอาประโยชน์เพียงแค่นั้นได้ก่อนให้มันชำานีชชำนานให้มันอยู่ได้นานครับ าไรยิ่งดีได้อยู่นานก็ได้ชื่อว่าได้ความสุขนานมันได้คู่หนึ่งขนาดหนึ่งก็เที่ยวความสุขน้อยเึ็งคู่เป็นคณะการทำนั่นนังบ่อยๆเขาเนี่หัดได้แล้วตอนนี้เรียกว่าหัดจิตได้จะให้อยู่นานเท่าไหรก็ได้ถ้ามีเรื่องอะไรกระทบ คิดมันจะยุ่งไม่เคยวุ่นวาย,วายแล้วเข้ามาหาใจนั้นให้มาสะกบอยู่กับใจน,นเราทำอย่างนี้ได้จำนี้จำนานแล้วก็สามารถที่จะอยู่ได้ในมูน่คณะอยู่ในที่หนก็อยู่ใด เรามาหัดตรงนี้แหละหัดเพื่อความอยู่รอดของเราเพื่อความอยู่ของเราในประจำวันของเราเพื่ออยู่รอดลอดภัยของเราถ้างนั้นงั้นก็ยุ่งหรือตลอดเลลวลาหาความสงบสุขไม่ได้ในชีวิตแต่นี้เลยมีแต่ทุกข์หาสุขไมได้เลย ความสุขความสบายอยู่ตรงนั่นแหละไม่ต้องพูดถึงเรื่องมรรคผลนิพพานแล้วถึงนิพพา,น,านนั่นไม่เท่านิพพานอยู่ตรงไหนเราเอาความสุขแล้วก็แล้วกันหรอกชีวิตมันลําบากเือเกินทุกข์ยากเือเกินเหลือวเกินมาในโลกอันนี้เราคงทุกข,ข็นค่คงทุกขเดยเท่านั้นก็พอแล้วมรรคผลนิพพานอยู่ไหนไปจ้งงางคืออ้าวทำของ ทำเลยสะดวกทีงไหนก็เอาใช้ได้เหมือนกันการทำภาวนาสมาธิให้เข้าใจเป็นความหมายแต่ถ้าเข้าใจว่าการทำภาวนาสมาธิเ,เป็นของเหลือวิสยัยหรือไม่ใช่หน้าที่ของเราแต่ที่จริงทุกคนจะต้องพากันทำให้มันเต็มให้มันได้หมายความเป็นการพัก ใจคือทําความสงบของใจมี่ก็อหมายของการทำภาวนาสมาธิจะเป็นอะไรเห็นอะไรรู้อะไรไม่ต้องคิดนึกคำนึงถึงมันละขอให้ใจมันจะสงบเสียก่อนมีเบื้องต้นใจของเราทํางานตลอดตอนข้ามคืนลุ่มคือคิดนึกไม่รู้จักจบจะสิ้นเรียกว่าง,งานของใจไี่มีเวลาพักผ่อนใจต้องมีพลังอ่อนเพีย กระทบอะไรเขากับวันไหวจิตท,ที่วันไหวกระทบอะไรเกิดความวันไหวให้เกิดความเพลินหัวเลาะงเหาให้เกิดความคลุ้มใจเศร้าโศกร้องไห้ร้องโหกอันนี้ด้วยในแต่ต้องพลังใจของเราไม่พอกคือเราไม่หัดพักเม่ใช่คนเราทํางานงานกายร่างกายถ้าหากเราทําตลอดวนันข้ามมมนมีการพัก ทำง,งานไม่ต้องใส่ใดขนเสียเียกว่าง่วงสิงนนอนหลับไปเสียมีความหมายของการทำสมาธิคือพักใจไม่ใช่การทำความสงบที่เรียกว่าสมถาะาแต่ได้มากได้น้อยขนาดไหนก็เอาเถอะขอให้มันได้แต่ยังเรียกว่าดีดีกว่าที่เราเกิดขึ้นมาไม่เคยทำลเลยสักทีแม้แต่ใจก็ยังมารู้จักพิจใจคืออะไร นี้ไปวุ like. ่นนี semble, ้จะสรงจ่ายวุ่นวายอยู่ตลอดเวลาหาเวลาพักผ่อนไม่ได้เห็นไหมเราพอพักใจให้มันสงบลงไปแค่ไหนโอ้ใจคือความสงบอยู่ตรงนี้ความสงบอยู่นี่นี่ตรงใจใจคือตรงนี้เองเราจะได้รู้จักตัวใจที่แท้จริงเพราะฉะนั้นในการทำความ ทำสมาธิภาวนานะ่ะคการพักใหญ่ให้เข้าใจปเลยเจนี้แหลไปแล้วก้ะจะเห็นโน่นเห็นนี่ได้อยากได้โน่นนี้นอย่าไปนึกได้ไม่ได้เห็นไม่เห็นอย่าไปนึกคิดขึ้นมาถ้าคิดมันก็เรียกว่ามันส่งอยู่นั่นแหละมันไม่สงบไม่ให้ส่งไห้คิดนึกออกไปัจจุบ,บนันบางทีอ,อาจจะเข้าใจในว่าถ้าหาไม่คิดนึกทางงานที่ยังข้างๆคาจะสะําเร็จได้อย่างไรเอาไว้เช็ก่อนทดลองลองตรงนี้เช,ช็ก่อน ไม่นึกคิดลองลองดูงานมันก็เสียหายไหมเวลานี้เราไม่ได้ทํางานในเวลาทําได้ยังคอยทำตีคิดนึกซะก่อนสถานถูกในเวลานี้อย่าเพิ่งคิดลองลองดูถ้าหากเราทํากวามสงบได้แล้วการงานบางทีอาจจะคล่องกว่าเก่าก็ได้เรื่องอันนี้มันต้องเห็นในตนเองเรายังไม่ทันถึงขั้นนะั้นเรายังทาไม่ได้อย่างนั้นเรา,าต้องทดลองทําลองดู เมื่อสงบแล้วการงานจะดีนะงานที่เราจะต้องทําต่อไปแบบนี้เรายังไม่ได้เต็มเแบี๋ยเพื่อนเต็มกล่าขึ้นมาซะก่อนแต่นั่นจริงว่าหัดทําความสงบใจเป็นของวัดแกลงเป็นของเมามีอะไรกระทบนิดเดียวก,กวัดแกลงตื่ไปเลยในเรื่การที่เราจะทำความสงบจึงให้มันมั่นอยู่ในจุดเดือวที ใจถ้าไปเดจ้องจะเาะที่ลมหายใจตายสงกของเราเนีย่ยแหะเพื่อมันกระทบไปตรงหน้นาเพราะมันกระทบต่ให้รู้สึกกระทบความรู้สึกตรงนั้นแหละนั่นแหละเอานั่นแหละหมายนั้นเป็นใจที่ความรู้สึกนั่นลแล้วก็จะคุมให้อยู่ตรงหน้ามันให้มันส่งไปที่อืน่นหรือเราจะพาวนาเนืกอกุดโผก็ตามใจได้เหมือนกันให้อยู่พุดโผลนึกอุดโผล่นึกไม่ต้องคิดิตไม่ต้องพูดไม่ต้องออกเสียง แล้วก็เอาสติคุมให้นึกอย่างเดียวอย่างนี้สัก่อนถ้าหากว่าสติของเรามีกำลังเพียงพอมันจะคุมจิตนั้นให้อยู่ในที่เดียวจนกระทั่งจิตมันแน่วลงไปนีเดียวสติกับจิตจะไ้อยู่ในที่เดียวเราจะหายรุกลงไปสติจะไม่ตายอยู่ไหนลมหายใจก็ไม่ตายอยู่ไหน,นพุทโธจะไม่ตายอยู่ไหน,น มันต้องไปเปลี่ยนแค่หนึ่งของมันนั้นหนึ่งเดียวกันยงเดีันการหัดภาวนาคือเรื่องวกรรมฐานไม่ไดเข้าใจอะไรกันมากมาย แห้เข้าใจเสียงว่าลองหัดทำความสนงบเปิลมใจของเราจนสมาธิจิตเนี่ยแน่เดียวนี่เป็นความต้องการความประสมค์ในการภาวนาสมาธิ